สำหรับใครที่ชื่นชอบและติดตามผลงานของช่อง Big Boss What the Fuck มาอย่างยาวนานนะครับ ใครที่อยากจะดูคลิปอื่นๆนะครับผมนอกเหนือจากเรื่องราวของเกมฟุตบอลนะครับผมหรือเรื่องราวฟุตบอลเนี่ยก็สามารถไปกดติดตามในช่องใหม่ของผมได้นะครับคือช่อง Big Boss นั่นเองนะครับตามไปกดติดตามกันเยอะๆนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยและกันนะครับเจอกันครับ เอาเลยครับผมสวัสดีทุกคนเลยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Big Boss What the Fuck กับเกม FIFA 22 กับ เรดฟิลด์ทาว วันนี้เรามาอยู่ในช่วงครึ่งหลังของฤดูกาลแล้วนะครับเริ่ม part นี้คือครึ่งหลังของฤดูกาลเต็มตัวแล้วนะครับเพราะว่าสัญญาณของยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกได้เริ่มต้นขึ้นแล้วนะครับในรอบ สิบหก ทีมสุดท้ายที่เราจะต้องบุกไปเยือนแอตเลติโกมาดริดในวันด้าเมโทรโพลิตาโนนั่นเองครับผมซึ่งในส่วนของทีมอื่นๆเนี่ยอย่างเช่นแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับผมไปเยือนนีส โบรุสเซียดอร์ทมุนด์นะครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของมิลานลิเวอร์พูลเจอบาร์ซ่าอีกแล้วเหรอ <laughs> เจอกันบ่อยจัด แล้วก็สปอร์ติ้งนะครับเจออาร์เซนอลนะครับยูเวนตุสเจอไลป์ซิกปารีสเจอบาเยิร์นนะครับแล้วก็บาซักเซเฮียที่หลุดโผขึ้นมาเป็นอันดับที่หนึ่งนะครับสี่คู่แรกเนี่ยแข่งกันไปแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นอาร์เซนอลเจอกับสปอร์ติ้งอาร์เซนอลชนะได้ สองหนึ่ง นะครับยูเวนตุสชนะไลป์ซิก สองศูนย์ ปารีสแพ้บาเยิร์นนะครับ สามหนึ่ง ปารีสเนี่ยผมบอกเลยนะเหมือน เหมือนเป็นคนที่ดวงอาภัพนะทุกคนนะทีมก็ดีนะแต่แบบเจอแต่ละทีมนี่แบบ ปวดเหงือกทุกทุกรอบแล้วก็บาซักซีเฮียนะครับเจอกับเซบีย่าเสมอไป หนึ่งหนึ่ง นั่นเองนะครับผมเราวันนี้ได้เจอกับแอตเลติโกมาดริดแล้วนะครับมีเวลาอีกสามวันในการเตรียมความพร้อมเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของ top score หรือว่าดาวซันโวกันก่อนนะครับว่ามาในช่วงของรอบน็อกเอาท์แล้วเนี่ยใครที่นำเป็นดาวซันโวในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกกันครับไป อันดับที่หนึ่งนะครับผมเป็นเด็กหนุ่มกองหน้านะครับชื่อว่าเบอร์คาร์ดเหรอผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะเป็นกองหน้าของเรดบูลซาวบัวครับอุ้ย ผมไม่รู้เหมือนกันว่าเขาอายุเท่าไหร่อ่ะไม่เคยได้ยินชื่อเดี๋ยวเดี๋ยวจะไปลอง search ดูว่าคือใครนะครับรองลงมาก็คือแม็กอลิสเตอร์นะครับจากสปอร์ติ้งลิสบอนที่สังเกตเห็นได้ง่ายๆเลยคือทีมใหญ่ๆไม่ค่อยติดกันนะ top score นะครับ มีทีมใหญ่ๆทีมเดียวอ่ะเฮ้ยเดี๋ยวนะ อันดับที่หนึ่งถึงอันดับที่สี่เนี่ยโอ้โหเป็นทีมเล็กๆไปข้างกลางหมดเลยปารีสเนม่าเนี่ยติดอยู่อันดับที่ห้าแล้วก็ยาวลงมาถึงลูก้าซูซิต ที่ก่อนหน้านี้เนี่ยอยู่กับเราไปอยู่ยูเวนตุสก็ถือว่าเป็นยอดของยูเวนตุสไปนะครับอยู่อันดับที่สิบนู่นเลยนะโอ้โหเอาว่ะ เอาละครับผมเดี๋ยวขอดูกองหน้าเรดบูลซาบัวเมื่อกี้ก่อนไม่รู้ว่าดาวรุ่งหรือเปล่าเออนี่ไงเป็นโจนาธานเบอร์คาร์ดแล้วผมไม่รู้เหมือนกันว่าอ่านออกเสียงชื่ออย่างไรแต่โอ้โห เป็นดาวซันโวยูฟ่านะนะตอนนี้ไม่ธรรมดาเดี๋ยวขอเข้า shortlist ไปก่อนเรียกว่าลองส่ง scout ไปดูเว้ยถ้าฟอร์มมันเฟี้ยวฟ้าวนี่ก็มีสิทธิ์เหมือนกันนะที่อาจจะขอยับดึงเข้ามาโอเคเดี๋ยวเราไปลุยกันต่อในเกมนัดแรกของ part นี้ครับเจอกับแอตเลติโกมาดริดนั่นเอง เอาละครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่สนามวันด้าเมโทรโพลิตาโนครับวันนี้เราบุกมาเยือน ถึงสเปนนะครับวันนี้ชุดเหย้าชุดเยือนของเราเนี่ยเรียกว่ามีสีค่อนข้างคล้ายกับแอตเลติโกมาดริดนะครับก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะทำให้เราเนี่ยเล่นยากหรือเปล่านะวันนี้ก็จัดชุดใหญ่ไฟกระพริบนะครับทั้งสองทีมน่าจะต้องเน้นจัดๆและโดย ทีมของ ซิเมโอเน่นะครับวันนี้ก็น่าจะต้องเน้นมากกว่าครับเพราะว่าเล่นในบ้านก่อนถ้าเกิดพลาดพลั้งโดนยิงก่อนเนี่ยอาจจะเป็นปัญหาได้นะ อ่าเลยครับผมเพลงจบเรียบร้อยนะครับแหมขนลุกเลยทีเดียวเชียววันนี้มาเยือนสนามค่อนข้างใหญ่โตที่ประเทศสเปนนะครับ เยือนที่บ้านของแอตเลติโกมาดริดเดินจับไม้จับมือกันก่อนครับวันนี้เนี่ยทั้งสองทีมก็ดูจาก line up คร่าวๆนะครับบอกเลยว่าชุดใหญ่กันทั้งคู่ครับ วันนี้ใช้เป็นหลังสามโดยมีคุนเด้และก็คิมเปมเป้นะครับขนาบซ้ายขวาวาเวเด้ตรงกลางนะครับทำเกมกับฮอยเบิร์กหน้าเป้าเนี่ยเป็นจอเฟลิกนะครับเล่นทำเกมอยู่นะฮะ ส่วนเรดฟิลด์ทาววันนี้ก็หลังสามชนเหมือนกันนะครับวันนี้ใช้เป็นแคทเปอร์ชไมเคิลเช่นเดิมนะครับข้างหลังมีอาราบ้าเดลไฟและก็ทิมเบอร์ครับอากูตินซันและก็ฟวนเต้นะตรงกลางเนี่ยมีสมิธแอสกาซิบ้านะครับกลางรุกเนี่ยใช้เป็นรามาและหน้าคู่เป็นวิลเลียมกับโกแมนครับและเกมจะเริ่มที่แอตเลติโกมาดริดก่อนครับวันนี้น่าสนใจครับเอลโชโรครับซิเมโอเน่ปกติเป็นคนที่คร่ำหวอดในการเล่น สี่ สอง สาม หนึ่ง สี่ สี่ สอง พวกนี้อยู่แล้วแต่วันนี้ใช้หลังสามถือว่าเซอร์ไพรส์มากๆอาราบ้าไปเองแล้วดูครับดูอาราบ้าได้เรื่องจริงลูกนี้ไม่ล้ำหน้าสวยงามส่งมาที่วิลเลียมแล้วตรงนี้รามานเข้าเท้าขวาแล้วปั่นเลยโอ้โหได้ซัดก่อนครับระยะไกล แล้วเรดฟิลด์ทาวก็ไม่เข้าแล้วไม่เข้าจังหวะนี้ก็ขึ้นมาสวยยกมาเอาอันตรายจังหวะนี้โอ้โห เกือบถึงชีวิตครับแล้วไปแย่งมาได้ครับทางด้านของเดลไฟแล้วแทงมาสวยจังหวะนี้วาเวเดแล้วหักมาโอ้โหได้เรื่องจริงชไมเคิลบอกใช้โอกาสนี้แบบรวดเร็วเปิดมาแล้วเอามงเฉยเลยจังหวะนี้มาที่รามานแต่หนึ่งที่แล้วรามานกดจัดไปหนึ่งศูนย์ครับโอ้โห แอตเลติโกมาดริดกับงงเลยจังหวะนี้ครับบุกอยู่ดีๆเจอสวนมาเพียงแค่สองจังหวะเท่านั้น โอ้เป็นประตูขึ้นนำก่อนเลยครับแล้วประตูนี้สำคัญมาก ยิงทีมเยือนได้แล้วครับทางด้านของเรดฟิลด์ทาวน์ ต้องชมจริงๆคือคนที่มงเช็ดมาให้อย่างโกแมนครับดูเหมือนจะมงไม่ถึงนะแต่แบบโอ้โหมงถึงเฉยเลยแล้วบอลแตะลงพื้นเนี่ยโอ้โหรามานใช้ความเร็ว เลี้ยงหนีกระชากชุดคุณเด้ไปเลยครับโอ้ได้เป็นหนึ่งศูนย์แบบรวดเร็วแบบโอ้โห แฟนๆช็อกเลยฮะเพราะว่า แอตมาดริดครองบอลแล้วก็กระหน่ำใส่รัวๆครับสุดท้ายมาโดนตั้งงั้นเลยครับโอ้โห ออกมาด้านข้างคูคูเรียเปิดเข้ามาด้านในแล้วแล้วอาราบ้าเอาแทงหลุดมาจังหวะนี้ได้กดซัดแล้วโอ้โห โอ้โหต่อบอลกันโหดจัดมากๆครับทางด้านของแอตมาดริดลูกนี้และต้องยอมรับว่าเจ้าเฟลิกยิงโคตรคมเลย ยิงดีมากๆครับคือ คือถามว่ามันไกลตัวหรือเปล่ามันก็ไม่ได้ไกลมากแต่ด้วยความแรงของบอลที่มันกดมาเต็มข้อขนาดนั้นเนี่ยบอลมันทะลักไม่ออกครับ แล้วหนึ่งหนึ่งแบบรวดเร็วอ้าวเกมมันอาจจะเปิดมากกว่าที่เราคิดครับเกมนี้ทิมเบอร์ มากอดยอเรนเต้ยอเรนเต้สุดท้ายท้ายสุดแล้วบอลมาจังหวะนี้ยิงโอ้โห กองหลังของเรดฟิลด์ทาวน์ตอนนี้ต้อง ต้องดึงสติหน่อยครับโอ้โห สาเต็งไม่ผ่านแล้วก็หมดครึ่งแรกครับหนึ่งหนึ่งในครึ่งแรกตรงนี้ โอเกมมันจัดๆครับปกติเนี่ย เรดฟิลด์ทาวน์เนี่ยก็เป็นทีมที่ตั้งรับและรอสวนกลับครับและแอตมาดริดก็คงเป็นสไตล์แบบรัดกุมและรอสวนกลับคมๆฮะ
Well, his skill level to go past defenders and get shots away has been excellent today.
วันนี้ กลายเป็นว่าสองทีม นี้เปิดหน้าแรกกัน แบบโอ้โหบวกกันไม่ พักเลยอะ
The only surprise...
ฟาเบเด้ฮอยเบิร์กออกมาอ้อมมา ยอเรนเต้เปิดมา ที่เจ้าเฟลิกตอกส้นมาจังหวะนี้แล้วยิงไม่ได้เอ้าแล้ว อย่าบอกนะ
But the complaints continue.
โอ้โห ดาวิดอาราบ้าครับโอ้โหวันนี้ วันนี้แบบรับเต็มครับโอ้โหผิดพลาดสองจังหวะและจังหวะนี้จะถึงแก่ประตูหรือเปล่าแล้วทำไมขึ้นมาโอ้โหแล้วเขายิงโคตรโหดแรดฟอร์ด โอ้โหแรดฟอร์ดครับยิงขึ้นนำให้แอตมาดริดเป็น สองหนึ่ง ครับโอ้โห แอตมาดริดนี่คือแบบ วันนี้เกมรุกของเขาเดือดมากๆแล้วดูแต่ละตัวที่ส่งลงมานี่โอ้โหแล้ววันนี้ อาราบ้าครับเหมือนจะแสดงให้ถึงความแก่ ขึ้นมาอีกหนึ่งขั้นครับโอ้โหในบอลระดับสูงจัดๆรู้สึกว่าเขาจะตามไม่ค่อยทันครับ โดตี้เป็นจังหวะเดียวดูกุเร่พาเติมเอาแล้วครับแกะขึ้นมาได้สวยจังหวะนี้โดตี้เลี้ยงออกด้านข้างไป แต่ไม่มีใครเข้าแล้วส่งมาสวยแล้วยกมาดีโคแมนเท้าซ้ายจังหวะนี้กดมาแล้วก็เรียบร้อยเหมือนกันโอ้โหมีทีเผลอครับจังหวะนี้ ใช้โอกาสไม่เปลืองครับโอ้แอตมาดริดก็โดนเพิ่มจังหวะนี้กดดันหนักกว่าเดิมครับเพราะว่าอเวโกสองลูกฮะ เนี่ยต้องชมอินากี้วิลเลียนครับโอ้ยกดีมากแล้วกิมเมมเบ้บอกโอ้โหตามติดไม่ไหวครับเพราะว่ามันห่างแล้วก็บอลมันได้เปรียบจริงๆตรงนั้นน่ะ แล้วโกแมนลูกนี้โอ้โหยิงได้ยอดเยี่ยมถ้ามันทะลักออกมาก็ยังมี แมตต์สมิธครับวิ่งตามเข้ามาแล้วโอ้โหซิเมโอเน่บอก เซ็งเลยฮะ จะได้ผลการแข่งขันที่ดีอยู่แล้วครับเจ็ดสิบเอ็ดนาที สองสองครับเดือดกว่าเดิมอีก ชิงได้สวยแล้วส่งมาดีมากๆโกแมนโกแมนจังหวะนี้เห็นวิลเลียมเอาแล้ววิลเลียมหลุดไปจังหวะนรกหรือเปล่าวิลเลียมเข้าเท้าซ้ายยิงโอ้ไม่เยี่ยวขวายิงครับวิลเลียม
That was a big moment, and he's come out on top once again.
โอ้นี่เป็นหมัดน็ อกได้เลยนะครับน่า
What a great goalkeeper.
โอ้โหแล้ว โอ้โหไม่รู้ว่าเจอยาโนบักแล้วเก่งหรือเปล่าเนี่ย โอ้โหนี่คือแบบจบได้แย่มากแล้วสุดท้ายท้ายสุดครับตรงนี้เตะมุม วิลสมิธเปิดเตะมุมเข้ามาแล้วมงไม่ได้โดนควิดออกไปยังไงเอ่ย แล้วเรียบร้อยครับโอ้โหเกือบได้หมัดน็อกจากเรดฟิลด์ทาวน์เกม เกรด เอ จัดๆครับคู่นี้โอ้โหเดือดจัดๆครับที่เมโทรโพลิตาโน่ครับ สองสอง ครับยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเลกแรกครับเล่นที่บ้านของแอตมาดริดครับ
Was a little concerned it might be a bit cagey today, but it was far from it.
โอ้โห โอกาส ที่จะได้เปรียบ นะครับเกมนี้
Plenty of bright attacking football from both sides.
กลายเป็นของเรดฟิลด์ทาวน์นะเพราะได้ away goal มาสองลูกครับ
It was the
แต่ว่า
for his
ก็ไม่แน่ครับบอลเสมอครับเกมที่สองก็ได้หมดครับทุกทางเลยฮะ ก็ถือว่าจบไปอีกหนึ่งแมตช์ครับเป็นอะไรที่แบบโอ้โหขนลุกขนพองเลยนะเอาตรงๆว่าเจอทีมอย่างแอตมาดริดแล้วแบบเอาเรื่องจริงๆฮะเสมอออกมาเนี่ยเราค่อนข้างที่จะได้เปรียบนะได้เปรียบระดับหนึ่งเพราะเรายิง away goal มาด้วยครับเสมอในนัดหน้าเนี่ยเราก็เข้ารอบนะครับผม ก็มาว่ากันอีกทีในเลกที่สองเอาละครับผมล่าสุดในส่วนของการส่ง scout เข้ามาครับรอบเดือนนะเดี๋ยวเราไปดูกันก่อนนะว่าเดือนนี้มีใครแบบว่าเก่งๆเข้ามาใหม่กันบ้างนะครับผมไป รอบนี้ส่งมาเป็นนักเตะของอ่าชาวสเปนนะครับมาเป็นแนวรุกซะหมดเลยนะครับผมมาดูซิว่าใครแจ่มๆบ้างโอ้โห มี สองสาม คนเลยนะที่มี potential จะก้าวไปถึง เก้าสิบ ได้นะครับคนแรกเนี่ยคือโบยานวาเวเด้นะก็ถือว่าสามคนนี้ได้เรื่องอยู่ฮะเป็นตำแหน่งอะไรเดี๋ยวขอดูก่อนอันนี้เนี่ยเป็นหน้าก็ได้นะครับอายุสิบห้าเองเหรอโอ้โหอายุน้อยจะจัดปีกขวาก็ได้และกองกลางก็ได้นะครับวาเวเด้เนี่ยก็เป็นตำแหน่งเดียวกันเลยนะครับเออได้เรื่องอยู่คนนี้เนี่ยยังไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเล่นตำแหน่งอะไรจะเป็นกองกลางหรือว่า ย้ายไปกองหลังก็ได้นะ เออผมว่าผมจะรับสามคนนี้เข้าทีมก่อน ผมว่าได้เรื่องอยู่นะ เอาล่ะมันอายุยังน้อยนะครับเด็กเมื่อกี้เนี่ยผมว่าเราต้องไปรีบทำการดูก่อนว่าเราจะฝึกฝนเขาอย่างไรนะที่เข้ามานี่อลอนโซอายุสิบห้าครับ อายุอย่างน้อยเลยนะอุ้ยแต่ว่า skill move ห้าดาวเหลือเชื่อจัดเป็นกองหน้าด้วยนะครับทุกคนอุ้ยแต่ว่าเริ่มต้นความเร็วดุแล้วเทคนิคเนี่ยค่อนข้างดีนะโอ้ยผมว่าได้เรื่องอยู่ไอ้หนุ่มคนนี้ผมว่าปั้นได้เลยอ่ะผมว่าดีเดี๋ยวผมขอปั้นก่อนเราเน้นเป็น pressing forward แล้วกันนะอ่ะเพิ่มค่า dribbling ด้วยนะครับแล้วก็ physical เล็กน้อยจัดไปอีกหนึ่งคนคือใครอลองโซ่ปะ เป็นชาวสเปนเหมือนกันอาซันตาน่าผมจำได้แล้วอายุสิบหกปีคนนี้เป็นกองกลางเลยนะครับอ่ากองกลางทำไมทรงมันเหมือนไอ้นี่เลยอะ <laughs> ชาบี้อลองโซ่ อาจจะไม่เหมือนเป๊ะหรอกแต่มันใช่เลยอะ ซี ดี เอ็ม สิบหก ปี Tactical แบบยอดเยี่ยมหน่อยนะฮะ เออผมว่าได้เรื่องอยู่ ผมจะดันก็เป็น Deep Lying แล้วกันได้ไหมอ๋อเขาเป็น ซี เอ็ม อยู่นะตอนนี้ครับ ไม่ใช่เป็น ซี ดี เอ็ม ถ้าเป็น ซี เอ็ม ก็ต้องเป็น Box to Box เหรอ ถ้าเราเปลี่ยนตำแหน่งได้ไหมเป็น ซี ดี เอ็ม ผมอยากจะให้เขาเล่นเป็น ซี ดี เอ็ม อ่ะผมว่าดีกว่า อ่ะลดบทบาทลงไปเป็น ซี ดี เอ็ม ดีกว่านะครับ จัดไป เอาล่ะเคลียร์เรียบร้อยนะครับ ที่เหลือเดี๋ยวค่อยว่ากันต่อไปนะครับ เดินหน้าต่อไปนะครับ วันนี้เรามีคิวเจอกับทางด้านของเอเวอร์ตันนะฮะ ตอนนี้บอกเลยว่าตารางคะแนนมันเดือดจัดๆนะครับ สูสีกันแบบสุดๆไปเลยครับ เล่น ยี่สิบเจ็ด นัดเท่ากันนะครับ ชนะ สิบเก้า เสมอ ห้า แพ้ สาม เท่ากับอันดับที่หนึ่งของตารางที่มีลูกได้เสียมากกว่านะครับ เขายิงไป ห้าสิบเจ็ด เรายิง ห้าสิบสาม เขาเสีย ยี่สิบหก เราเสีย ยี่สิบเจ็ด แล้วก็บวกลบคูณหารออกมาแล้วเนี่ยเขาได้ สามสิบเอ็ด ประตูครับ เราได้ ยี่สิบหก นะครับ หกสิบสอง แต้มเท่ากัน ห่างอันดับที่สามเลสเตอร์ถึง หก แต้มนะทุกคน ก็ถือว่าเราก็ค่อนข้างลอยลำขึ้นมาค่อนข้างดีนะ เอาละครับ เดี๋ยวเราไปลุยกับเอเวอร์ตันกันต่อเลยนะครับผมในนัดวันนี้นะครับผมเพื่อจี้ตูด และก็อาจจะแซงแมนซิตี้ต่อได้นะครับ เอาละครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่พรีเมียร์ลีกอังกฤษอีกหนึ่งครั้งนะครับ นัดที่แล้วเราไปลุยบอลยุโรปนะครับ นัดนี้เรากลับมาพรีเมียร์ลีกอีกหนึ่งครั้งในบ้านของเราเองนะครับ ต้อนรับการมาเยือนเอเวอร์ตันนะครับ น่าจะเป็นทีมอันดับที่ สิบสี่ นี่แหละถ้าผมจำไม่ได้หรือ สิบสอง นะ สิบสอง หรือเปล่า ไม่ชัวร์เหมือนกัน แต่ว่า สิบ กว่าแน่นอนครับเอเวอร์ตันปีนี้ฟอร์มก็ดูไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ เจ้าบ้านก่อนนะครับ วันนี้เราก็มาหลังสามเช่นเดิมครับ มีชาไมเคิลนะครับ วันนี้ทิมเบอร์ลงคู่กับเดลไฟส่วนอาราบ้าวันนี้โดนพักครับ เนื่องจากนัดที่แล้วหลุดมากๆนะ ตรงกลางครับกายูเซ่กลับมาอีกแล้วนะครับ ส่วนกองหน้าคู่เนี่ยวันนี้ใช้เป็นรามานคู่กับวิลเลียมนะครับ เอเวอร์ตันนะ ครับ วันนี้ก็ลาฟอนเป็นผู้
Well, in this shape, their two holding midfield players will be key today.
รักษาประตูครับ สี่สองสามหนึ่ง มี อาเก้ครับ
If they can get on the ball and dictate the play and take the
คู่กับซิเซ่ ตรงกลาง มีเลโตซาน เชสกับทางด้าน
of the backs,
ของแซงแม็กซิ
then allow the attacking players to show their creative quality.
แมงเล่นเป็นกลาง รับเลยครับโอ้ย โอ้เอเวอร์ตัน แซงแม็กซิแมงเล่นกลางรับครับ แล้วก็ชูเซ่ปีกซ้ายปีกขวากอร์ดอนเฮ้ย โอ้โห แปลกๆเหมือนกันครับ แล้วเกมเริ่มนะครับโอ้โหถือว่าผมตกใจมากครับแซงแม็กซิแมงเล่นกลางรับครับ โอ้โห ไม่คิดว่าชาตินี้จะได้เห็น
Three goals in the last three games.
ซิมช้าไป
He's been brilliant.
กายุสเต้ ไกสวนกลับไปครับจังหวะนี้ แล้วสมิธส่งให้กายุสเต้แทงมาสวยๆโอ้โหแรงจะจัดแต่ยังทันนะครับนะทันวนเข้ามา แล้วเท้าขวายิงกดจังหวะนี้ลาฟอนปัดไปได้ครับโอเคียทิ้งไปเลยครับ ตอกมาสวยโอ้โหถือว่าแก้ไม่ดี แล้วอัสกาซิบ้าเห็นฟูเอนเต้เติมอีกแล้วฟูเอนเต้เปิดเข้าด้านในแล้วจังหวะนี้มันอ้อมยิงแล้วโอ้โหชนเสาเหลือเชื่อ สมัยเคิลครับสาดยาวขึ้นมา แล้วโหม่งได้เอาแล้วจังหวะนี้ชี้บอลขอครับเป็นสมิธสมิธอ่ะสมิธหลอกมาได้สวยสมิธไม่ได้เร็วมากแต่สมิธขอมาสวยแล้วสมิธยิงขึ้นด้านบนไปเรียบร้อยเลยครับโอ้โห ไม่ได้มีความเร็วครับแต่ว่า เรียกว่าเอลดีครับดูจังหวะนี้ครับ แล้วดูครับโอ้โหหลอกนาธานอาเก้นี่หลงไปเลยแล้วยิง คือปิดจ็อบได้ดีด้วยครับ โอ้ไม่ทำให้ผิดหวังจริงๆทางด้านของแมตต์สมิธ อะไรครับผมขึ้นนำก่อนแล้วทางด้านของเรดฟิลด์ทาวน์ครับ แล้วขอมา สองหนึ่ง ดีมากๆฟูนเต้จอมเติมเติมอีกแล้วฟูนเต้เปิดเข้าไปตรงกลางแล้วรามานรามานดึงรามานดึงยังไงครับรามานเปิดเข้ามาแล้วปูตรงนั้นไม่มีคนอยู่ครับโอ้โหแล้วจังหวะนี้เดลไฟเข้าอยู่หมัดเลย เปิดเข้าด้านใน จังหวะนี้ชิงสวยกายุเต้ส่งต่อให้รามานมันมากๆแล้วจังหวะนี้โอ้โหโคตรโหดการต่อบอล โอ้เอเวอร์ตันครับกลับฝันเลยจังหวะนี้ โอ้ต่อบอล one two pass กันดีมากๆครับ ให้แล้วไปให้แล้วไปแล้วเคลื่อนที่กันทุกคนครับดูฮะ ให้แล้วไปส่งต่อแตะเข้าซ้ายแล้วกดโอ้โหลูกนี้สวยมากครับ เป็นการ เป็น team play ที่ดีครับ พูดถือว่ายอดเยี่ยมจัดเลยสมิธออกมาสวยมากครับ แล้วทิมเบอร์เปิดมาดีออกมาที่ฟูเอนเต้ฟูเอนเต้หยอดเข้ามาหัวกะโหลกแล้วมงปัดอีกแล้วครับกายุเต้จังหวะนี้เก็บได้กายุเต้บังอยู่เปิดเข้าด้านในจังหวะนี้ทันแลดกดโอ้โหลาฟอนเซฟอีกแล้วครับ และคนสุดท้ายที่จะได้เปลี่ยนตัวนะครับของเรฟฟิลทาวคือเบนิโตรามานครับโอ้โหวันนี้ ทุ่มเทสุดๆครับมีบทบาทเกือบทุกจังหวะของเกมครับโอ้โหยอดเยี่ยมนะต่อสัญญาใหม่ให้เขาแล้วเขาทำผลงานได้ดีอย่างนี้ก็ปลื้มใจอะ ฝ่ายครับข้ามาสวยตรงนี้ไม่แรงไปครับถือว่าโอเค อัสกาซิบ้าจังหวะเดียวส่งมาที่สมิธอัสกาซิบ้าวนกลับมาสมิธแตะเข้าขวาแล้วกดโอ้โห ยังโดนปัดอีกครับหน้า จากลาฟอนครับโอ้โหนี่ก็เป็นอีกหนึ่งคนที่หนึบจัดๆตลอดเวลาจริงๆครับโอ้โหดูครับ ปัดยังไงครับเหมือนจะปัดโดยแบบไม่ตั้งใจด้วยซ้ำครับ แล้วสมิธเปิดเข้ามาจังหวะนี้เดลไฟมงลงพื้นลาฟอนอีก เฮ้ย โอ้โหดเกินนี่มงลงพื้นนะเพื่อน โอ้โหลาฟอน โอ้โหนี่ ต้องสเกาเลยครับจังหวะนี้ต้องติดตามเลยครับมันดุเหลือเกินคนนี้ อังกิระ เรโตซานเชส ซานเชสยังไงครับเปิดเข้ามาเสาแรกแล้วรับโดนชนอย่างนี้ก็โอ้โหเรียบร้อยครับ แคสเปอร์บอกไม่เอาเลยครับรอเวลาหมดแล้วครับค่อยเปิดทีเดียว และหมดเรียบร้อยครับเรดฟิลด์ทาวน์เอาตัวรอดได้ครับโดยการเฉือนเอาชนะเอเวอร์ตัน สองหนึ่ง ในบ้านครับ เกมไม่น่าจะแบบโดนตีตื้นเลยครับแต่วันนี้เนี่ยโอ้โหคนที่ทำให้เอเวอร์ตันไม่ออกจากลังเรดสเตเดียมไปแบบไม่ยับเยินนะคือราฟอนครับ โอ้แม่งเดือดเหลือเกินครับลาฟอนเนี่ย ปัดแล้วปัดอีกเรียกว่าเป็น เป็นการปัดที่โหดมากๆอีกหนึ่งเกมนะที่เราเรียกว่าเคยเจอนะครับวันนี้ต้องปรบมือให้แบบดังๆเลยฮะ จบกันไปครับก็นัดที่แล้วครับอากูดินสันก็ได้โยกไปเล่นสต็อปตัวซ้ายนะก็นิดนึงครับพูดถึงเรื่อง position ที่เปลี่ยนไปก็เขาได้เล่นเป็นสต็อปตัวซ้ายนะก็นิดนึงครับเพราะว่าก็ถือว่าได้พักอาราบ้าแล้วการโยกย้ายก็เป็นเรื่องปกติของการ rotation นะ นัดที่แล้วครับเนี่ยลาฟอนเนี่ยขึ้นขึ้นสกู๊ปครับบอกว่าเป็นแบบ เรียกว่าเซฟ stop เรดฟิลด์ทาวครับคือมึงเซฟแบบจนพาดหัวเกมต้องขึ้นนะว่ามึงเซฟโคตรโหดนะครับดูดิ ผมถามจริงๆ เนี่ยครับบอกเลยว่าน่าจับตามองมากครับทางด้านของลาฟอนก่อนหน้านี้เนี่ยเรามีแคนดิเดตครับคืออัลไทนะครับผู้รักษาประตูตุรกีของเลสเตอร์ซิตี้ที่แม่งก็ดุเหมือนกันตอนนั้นเนี่ยทุกคนถ้าทุกคนได้ดูเนี่ยก็จำได้แล้วว่าเขาเซฟไม่หยุดเหมือนกันอารมณ์เดียวกันเลยเหมือนลาฟอนเนี่ยวันนี้เราจะลองเอาลาฟอนเข้า shortlist ดูว่าราคาเท่าไหร่ เดี๋ยวผมจะไปดูก่อนนะครับโอ้โหแล้วมันเซฟจนผมตะลึงอึ้งทึ่งโลกไปเลยอะ ลาฟอนครับยี่สิบเจ็ดปีเหมือนกันนะจากเอเวอร์ตันนะเฮ้ย ยี่สิบสี่ล้านปอนด์เนี่ยไม่ได้แย่นะโอ้โหแล้ว status คล้ายๆกันเลยครับเดี๋ยวผมพาทุกคนไปดูนะโอ้โหมีความคล้ายคลึงกันมากระหว่างลาฟอนของเอเวอร์ตันนะครับเอาไทยครับเอาไทยผู้รักษาประตูของเลสเตอร์ซิตี้ครับมีความแบบ ใกล้เคียงกันจัดๆนะครับดูสิ นี่ฮะ เอาไทยจากตุรกีแล้วก็ลาฟอนจากฝรั่งเศสครับคือมีความใกล้เคียงกันนะโอเคแล้วดูลักษณะแล้วเนี่ย status ของเอาไทยจากตุรกีเขาจะคุมคมอยู่นิดนึงนะครับแต่ว่าค่าตัวเท่าไหร่ยี่สิบสี่ล้านเท่ากันเฮ้ยโอ้โหเป็นสองตัวที่ผมรู้สึกว่าน่าจับตามองมากครับสองตัวนี้น่าจับตามองจัดๆเพราะมันดูดุทั้งคู่เลยและสร้างความปั่นป่วนให้เราที่ผ่านมาได้แบบปวดหัวมากๆเพราะมันเซฟไม่หยุดเลยนะครับเดี๋ยวค่อยมาว่ากันในเรื่องของผู้รักษาประตูแต่บอกเลยปีหน้ามีเปลี่ยนแน่นอนนะมีเปลี่ยนแน่นอนเอาเป็นว่า part นี้ก็ต้องขอพักไว้เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยนะครับผมรับชมมีความสุขครับสนุกการเล่นเกมจะขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย